พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ที่อยู่ทางบ้านนะครับ ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับเด้อทุกๆประเทศที่เปิดเบิ่งพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเฮาภาคอีสานนะครับเนาะ ขอขอบคุณพี่น้องประเทศไทย ภาคเหนือภาคใต้ ภาคกลาง นะครับแล้วก็ภาคอีสาน มื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนก็ได้เวลาก็มาเฮ็ดกับข้าวให้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งคือเก่าล่ะครับมื้อนี้สิเป็นหยังนะครับเนาะ เห็นบ่ครับแน่เปิดแวบออกครับเนื้อเด้ครับนี่ อันนี้เป็นเนื้อนะครับ ผมสิอ่อมเนื้อครับอ่อมเนื้อใส่ยอดบักอือครับนี่เห็นบ่ ยอดบักอือครับนี่ผมยอดบักอือนี่ผมเอามาปอกเลยเด้ครับนี่ เป็นยอดแต่ว่าผมก็มาปอกเปลือกออกแล้วก็ผมเอาตะกานมันนะครับยอดอ่อนๆแล้วก็ดอกนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือยอดบักอือนะครับแซ่บเด้ครับ อ่อมเนื้อใส่ยอดบักอือนี่แซ่บแซ่บคันผู้ใดบ่เคยกินกะลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่มันยาวๆจังซี่เห็นบ่ครับเฮาก็มาปอกออกเนี่ยปอกออก ปอกเอาแต่แกนอย่าถิ่มเด้อครับนะเพราะว่าเขาปอกแล้วมันก็อ่อนนะครับนี่เห็นบ่ มันก็อ่อนๆอันนี้แหละครับแซ่บ คันเปลือกใบคันใบมันใหญ่เนี่ยเฮาก็บ่เอาก็ได้เอาก็ได้ก็บ่เป็นหยังคันเฮาก้านหลายเฮาก็เอาก้านแต่ว่าหม่องแซ่บมันอยู่จังซี่ครับ เนี่ยครับนี่ยอดอ่อมบักอือ อ่อมบักอือใส่เนื้อนะครับเนาะอ่อมยอดบักอือใส่เนื้อแล้วกัน ที่นี่สำหรับเครื่องประกอบสำหรับเครื่องนะครับได้ใส่อย่างเนี้ยนี่ครับขึ้นชื่อว่าอ่อมเนี่ยมันสิขาดบ่ได้เลยครับคือปลาแดกบองนะครับ อันนี้ก็คือเสริมเข้าไปไม่หยังครับ ในนี่มีพริกแห้ง ตะไคร่หัวยิงไข่เนี่ยแหละครับแล้วก็หอมแดงนะครับผมตำแล้วผมก็เลยจะเอามาให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือ ผักอีตูอันนี้คือต้นหอม อันนี้ครับ <coughs> เคยเห็ดเคยกินบ่พี่น้องบักเขือคืนครับขั่วใส่บักเขือคืนรสชาตินี่สิแซ่บแซ่บแซ่บไปอีกแบบหนึ่งเลยแหละครับลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ที่นี่อันนี้กับผงนัวเนาะผงนัวครับนี่ นี่ ที่นี่เฮ็ดจังไดพ่อใหญ่อ้วนก็สิเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับก็ตามพ่อใหญ่อ้วนไปที่เตาเลยกันนะครับเนาะ ครับมาฮอดเตาแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือเก่าแหละครับนี่ ปิดแก๊ส ใส่น้ำจักหน่อยครับ ใส่หยังครับนี่ครับใส่นี่ขั่วก่อนครับขั่วให้หอมซะก่อน ขั่วให้หอม ใส่ปลาแดกบองครับนี่ใส่ไปเลย เกลือคืนครับนี่ใส่ไปเลย นี่ครับชูรสไม่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้องได้ใส่หน่อยเดียวพอ หัวครับ หัวหอมครับ โอ้หอม ไฟแห้งโหดเนาะเบาไฟจักหน่อยหนึ่ง พอเตานี่มันเตาหัวนี่มันฟูดีครับ ใส่น้ำจักหน่อยครับน้ำจักหน่อยนี่เราอ้อมก็ค่อยๆใส่น้ำไปทีละ หอมยังครับขันหอมแล้วก็ใส่เนื้อ อันนี้อ้อม บักอ้อมยอดฟักทองยอดบักอือนี่บ่ต้องใส่ข้าวคั่วนะครับนะ ที่บ่คืออ้อมอย่างอื่นคือบ่ต้องใส่ข้าวคั่วนะครับ ก็ใส่ปลาแดกบองอยู่แต่ว่าทางบ่ใส่ข้าวคั่วนะครับเนี่ย บัดนี้ครับเนื้อครับ หลังจากหอมแล้วก็ใส่เนื้อ ใส่เนื้อ จริงๆใส่เนื้อครับ ยอดฟักทองนี่ยอดบักอือนี่ใส่พร้อมกันเลยครับ คั่วไปพร้อมกันเลย แต่ว่าผมสิผัดนี่จักหน่อยหนึ่ง นี่ครับใส่กันใส่ไปพร้อมกันเลยครับ ใส่ไปพร้อมกันเลย
เปิดไปยังเปิดประตูฟัง
คั่วไปพร้อมกันเลยครับคั่วไปพร้อมกันกับเนื้อเลยครับ พอมันยุบปุ๊บเราก็คอยเติมน้ำนะครับเนาะ นี่แหละครับ บ่ได้ซีมหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวค่อยซีมทีหลังคั่วซะก่อน เฮ็ดกินเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเฮ็ดกินเบิ่งเด้อแซ่บแซ่บเด้ ยอดบักอือนี่แน่นอนอีหลี หน่วยก็แซ่บนะผมพ่อใหญ่อ้วนนี่เป็นคนมักบักอือ มื้อนี้ไปตลาดก็เลยเห็นยอดบักอือโอ้ยงามแท้สนอก ก็เลยเอามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนำ เนี่ยครับยุบละจักน้อยก็ยุบละครับ แป๊บเดียวครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ ผักอีตูนะครับเนาะผักอีตูกับต้นหอมนะครับ ก็เป็นอันว่าอวสานแล้วก็ซิม เป็นอันว่าเรียบร้อยแต่ว่าก็ตอนนี้ให้อันนี้ให้ยุบๆจักหน่อยครับเพิ่มไฟจักหน่อย ใส่น้ำไปนิดนึงครับ น้ำไปนิดนึง นี่แหละครับเห็ดอ้อมนี่ค่อยๆใส่น้ำไปครับอย่าใส่น้ำหลาย ค่อยๆใส่น้ำไป เนี่ยครับยุบแล้วพี่น้องยุบแล้ว เริ่มยุบแล้ว ผักหลายๆเมื่อกี้เหลือ นิดเดียวครับ มันยุบอะครับ เดี๋ยวเพิ่นสุกจักหน่อยนะครับเนาะพอสุกจักหน่อยแล้วเราค่อยซิมบัดนี้ แป๊บเดียวพี่น้องแป๊บเดียว คนไหนบ้างเสียคือจะนุ่มหมดแล้ว พ่อมาแล้ว เนี่ยครับ ซีมเบิ่งครับบัดนี้ซีมเบิ่ง แซ่บอยู่เด้อบ่ เดี๋ยวซีมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ คือสิสุกแล้วล่ะ ซีมเบิ่งน้ำพอดี พอดีอุจุครับ ซีมเบิ่งซะก่อน นั่นละแค่นี้แหละครับพี่น้อง แซ่บแล้ววันนี้ สุดท้ายครับนี่ใบหอม แล้วก็ผักอีตูครับนี่คือสุดท้ายแล้ว คนนะครับเนาะคนไป ยาวเลยครับพี่น้องเนี่ยปิดไฟครับบัดนี้ปุ๊บ นี่แหละครับอ่อมเนื้อใส่ยอดบักอือแซ่บๆพี่น้อง ขอขอบคุณพี่น้องทั้งหลายที่ติดตามตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้นยันจบนะครับเนาะขอขอบคุณหลายๆพี่น้องที่กด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่อ้วนมาโดยตลอดขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ ก็สำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนก็สิไปกินข้าวซะก่อนนะครับสวัสดีครับ